โอเคครับ ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งตัว Web Server ในเครื่องเรานะครับ ก็คือจำลองเครื่องเป็น Web Server นั่นเองนะครับ เราจะใช้ WAMP Server นะครับ ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ ที่ได้ไปนะครับ Resource Software แล้วก็ WAMP Server หรือไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ wampserver.com ก็ได้นะครับ ของผมจะเป็นเวอร์ชัน เก่าหน่อยนะครับ ผมไม่ค่อยใช้เวอร์ชันใหม่ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่มันก็ยังเป็น PHP เวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ ทีนี้ก็มาดูว่าในเครื่องเรามันกี่บิตนะครับ
64
ในเครื่องเรากี่บิต วิธีการดูก็คือ คลิกขวาที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เลือก property นะครับ เราก็จะเห็นว่า นี่ตรงนี้ system type กี่บิตนะครับ พอเราเห็นอย่างเช่นตัวนี้ 64 บิตนะครับ เราก็มาที่โฟลเดอร์ 64 บิตนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นลง Visual C++ ก่อนนะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมเสริมนะครับ ตัวเสริมของ Microsoft นะฮะ Microsoft Visual C++ นะ2010 นะครับ ลงตัวนี้ก่อนนะครับ ง่ายๆครับ next next yes yes โอเคโอเค นะครับ ก็ถาม next ถาม accept อะไรก็ตอบนะครับ ง่ายๆครับ โอเคนะครับ อันนี้ พอลงเสร็จนะครับ เราก็จะลงติดตั้ง WAMP Server นะครับ ของผมจะเป็น 2.2e นะครับ จะใช้ PHP 5.3.13 นะฮะ
มันให้ restart ก่อน มันให้ restart ใช่ไหม
นะครับ เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิก WAMP Server ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ความปลอดภัย yes นะครับ กด next นะครับ accept ยอมรับ เงื่อนไขการใช้นะครับ กด next ตรงนี้นะครับ ควรที่จะติดตั้งไว้ได้ดีนะครับ ไดอื่นที่ไม่ใช่ได C นะครับ เดี๋ยวเวลาเครื่องเราไป format ลง Windows ใหม่นะครับ มันก็จะหายไปนะครับ เราก็จะ เอาใส่ไว้ไดอื่นนะครับ ไดอะไรก็ได้ครับ แล้วก็กด next
เปลี่ยน IC เป็นอื่น
ไปเรื่อยๆนะครับ กด next ไปเรื่อยๆนะฮะ next next yes yes โอเคโอเคครับ ไม่ได้เปลี่ยนค่าอะไรนะครับ
ครี
โอเค ก็ไปเรื่อยๆนะครับ next next yes yes โอเคโอเค อันนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็มันจะมีให้ run WAMP server นะครับ จะเห็นว่ามันจะมี W สีเขียวโผล่ขึ้นมา ตอนที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ วิธีการตรวจเช็คว่าเอ้ยมันทำงานหรือเปล่าก็คือ มันต้องเป็นสีเขียวครับ มันจะมีอยู่3สีนะฮะ มีสีแดง สีส้ม
มันไม่ขึ้นมา
แล้วก็สีเขียวนะครับ
มาแล้วครับ
โอเคนะครับ ลองคลิก W สีเขียวเลือก เลือก localhost นะฮะคือเมาส์ผมนี่คลิกครั้งหนึ่งมันจะเป็นคลิกสองครั้ง เลือก localhost นะครับ โอเค มันก็จะรันขึ้นมาเป็นหน้า localhost ของ WAMP Server เรานะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะง่ายนะครับ ง่ายกว่า AppServ ก็คือมันจะมี Control Panel ให้เราใช่ไหมฮะ เราต้องการที่จะเข้า php myadmin แล้วก็คลิกเลือกเลย เราจะเข้าไปตั้งค่า php ini อย่างเงี้ยฮะ เลือก extension จะโหลด extension อะไรเราก็คลิกเลือกเอาเลย นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ง่าย ผมว่าง่ายกว่า AppServ เยอะนะฮะ โอเคนะครับ เราก็จะเห็นส่วนนี้ครับ เวอร์ชันนะครับ PHP เวอร์ชันอะไร Apache เวอร์ชันอะไร MySQL เวอร์ชันอะไรนะครับ แล้วก็ข้างล่าง your project นะครับ คือโปรเจกต์ที่เราจะสร้างอยู่ในนี้ นะครับ
ของผมมันยังไม่มีครับ
ถ้าติดตั้งใหม่ๆ ก็จะไม่มีสีเหลืองๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างโปรเจกต์กันในลำดับต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือ Web Server ในเครื่องของเราทำงาน 100%ละนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้ง Joomla ใน step ต่อไปนะครับ